Good evening wherever you are on this uh, most pleasant evening. The clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอ
The approach inside the stadium
นำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลอุ่น
the bumper to bumper with traffic, car parks are full.
เครื่อง คู่ระหว่างทีมชาติไทยเปิดบ้านรับการมา
It's a torrent of human kind making its way to the nearby station, and we expect every seat to be filled.
เยือนของ ทางด้านทีมชาติ อัฟกานิสถานแล้วครับ ก่อนที่จะ ไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม
Atmosphere of incredible expectation.
สำหรับการแข่งขันจริงของ คู่นี้ครับก็จะเตะกัน
Well, this really is a great venue.
ในคืนวันศุกร์
It adds so much character to every game it stages.
ที่ยี่สิบเอ็ด มีนาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เวลา สอง ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ
A moment of great pride, the anthems.
ก็มาดูกันว่า ผลนัดนี้จะออกมาเป็นเช่นไรครับในการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยของเราครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้านทีมชาติไทยของเราครับชุดสีน้ำเงินจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
There's the whistle.
สัสรักษ์ให้มาสุภโชคสารชาติ ฝากมาตรงนี้ไม่ถึงแพทริกกูตัฟสัน บอลทางด้าน กาบขวา
And it's played forward.
<laughs> ตรงนี้อัฟกานิสถานก็ บุกต่อไม่ได้ครับบอลคืนกลับมาตั้งกันใหม่ ปฏิวัติ ไหลออกขวามาเอเลียสดอระ โจนาธานเข็มดี โจนาธาน โหยังไปเร็วไม่ได้เหมือนกันแหละครับโจนาธาน แล้วโดนบีบตรงนี้เล่นยากแล้วต้องเคลียร์อัดไปก่อนเลยครับเป็นบอลทุ่มของทางด้านทีมชาติไทย ทุ่มมาโจนาธานไหลออกซ้ายมาสรักไขประโคน โจนาธานเชื่อมกับทางด้านวีระเทพป้อมพันธ์ วีระเทพไหลออกขวามาเอเรียสดอระ ฝากมาที่นิโคลัสมิเกลสัน เอเรียสฝากมาตรงกลาง วีระเทพ โหแล้วโดนขึงตรงกลางแบบนี้ก็บุกยากครับทางด้านทีมชาติไทยมิเกลสันฝากให้สุรัตน์เหมือนตาสุพนัทไหลออกขวามามิเกลสันมิเกลสันแทงต่อมาสุพนัทข้างในมีดึงดึงแล้วแทงออกขวามามิเกลสันเปิดจะตรงนี้ <laughs> เราต้องเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน แล้วเบนจามินเดวิดยังได้ได้อยู่แล้วช่องนี้ซัดไม่ผ่านบล็อก แล้วบอลหลุดออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจาก ออกไปครับเป็นลูกเตะมุมครับของทางด้านทีมชาติไทยครับนี่ครับเคลียร์ออกมาแล้ว เบนจามินเดวิดบูดดูดบอลลงแล้วซัดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อกเลยครับ โอกาสทักทายครั้งแรกๆครับของทางด้านทีมชาติไทยครับได้ลุ้นเลยครับ วีระเทพเล่นสั้นมา สุปนัน สุปนัน
He's got options in the box
ขอไว้ครับเป็นสุปนัทครับเล่นมาที่วีระเทพ ฝากประตูกลางชนาทิพย์สงกสินชนาทิพย์คองแล้วให้มาเบนจามินเดวิดโยกนิดหนึ่งแล้วไหลมาให้วีระเทพเปลี่ยน ข้ามมามิเกลสันนิโคลัสมิเกลสันดึงเข้าไหนฝากมาที่สุพนัทพลิกพลิกเข้าในแล้วหาเหลี่ยมซัดตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โหนี่ครับ ของหน้าทีมชาติไทยครับสุพนัทเหมือนตาครับยิงประตูขึ้นนำให้ทีมชาติไทยของเราแล้วครับ
The keeper deserves
ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับ
He may not have seen that until
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งยิงประตูชัยให้บุรีรัมย์ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาเลยครับ ก็ต้องชม มิเกลสันครับฝากมาตรงนี้ให้ สุพนัทปั่นตรงนี้ง่ายๆเลยครับที่เสาแรกเลยครับ โอ้โหทางด้านสุพนัทครับพลิกพลิกแล้วเจอช่องครับยิงผ่านบล็อกเข้าไปเลยครับระหว่างคู่เซนเตอร์แบ็กครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
Deadlock broken. It's one nil. And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
นาซารีให้ มา อัคบาร์ลีครับ โอ้แล้วไม่ผ่านเบนจามินเดวิด แพทริกกุตัฟซัน แทงมาให้สุปโชคตรงนี้โอ้โหลึกเกินไป ผู้รักษาประตูอย่างอาซิซี่ก็รับสบาย ทุ่มออกซ้ายมา อามิลี่ เล่นมาตรงกลางอาบาลี่ไหลออกขวามา
Hardly anything between the sides.
มูซาวี มูซาวีโอ้โหแล้วกระชากหนีชนะทิพย์มาได้มีสัสลักประคองอยู่ตรงนี้มูซาวีดึงดึงแล้วโยเข้าในได้ซัดตามน้ำโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ อุปติวัฒน์ต้องโวยเพื่อนเลยครับจังหวะนี้ให้ยิงง่ายเกินไปแหละครับ
But you have to condemn the defending. They've got to stop the cross.
ผู้นี้ครับมีความไวครับกระชากมาสุดเส้นหลังแล้วเปิดเข้าในมาโอ้โห โชคดีที่บอลไม่ตรงกรอบเลยครับ เอเรียสดอรอเล่นมาที่วีระเทพ เอเรียสไหลออกขวามานิโคลัสมิเกลสัน มิเกลสัน โยกหนีเข้าในมา ฝากจ่ายมาเบนจามินเดวิดเล่นกับทางด้านสุพนัทเหมือนตาแพทริกกุตสันซัดตรงนี้โอ้โหยังตรงตัวผู้รักษาประตู
Managed to get it away.
เคลียร์ทิ้งออกมาชนาทิพย์ให้มาสุภานัทเล่นมาแพทริกแล้วปั่นตรงนี้โอ้โหเซฟได้แต่ว่าเข้าไปแล้วครับโอ้ปัดไม่ออกครับ แพทริกกุตัฟสันครับยิงประตูต่อเนื่องให้ทีมชาติไทยเหมือนกันเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับทีมชาติไทยของเราหนีห่างไปแล้วครับ
The ball exactly where
ดอกแรกนี่ยิงไปติดเซฟครับเคลียร์ออกมาไม่ดีชนาทิพย์ตัดได้แล้วให้สุพนัทบีบต่อมาแล้วแพทริกซ้ำดาบสองไม่พลาดเลยครับ ทางด้านอัฟกานิสถานเคลียร์กันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละครับก็เลยโดนไปครับลูกนี้ครับ สองศูนย์ แล้วครับทีมชาติไทยขึ้นนำ
Without reply. Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
นาซารี
There could be more on the way.
ย้อนกลับมาตั้งที่มูฮัมหมัด
Across the field it goes.
เปลี่ยนแกนมาเลยครับ มุตาฟา มุตาฟาตรงนี้โอ้โหแล้วจะหนีวีระเทพฝากมาตรงกลาง อักบักรีไม่ผ่านเบนจามินเดวิด โอ้โหแล้ววีระเทพครับไปเข้าพวดตรงนี้โดนใบเหลืองเลยครับ
Different spell of play, and it makes even less sense.
นี่ครับจะพยายามมาแย่งบอลครับแต่ไม่โดนครับโอ้โหโดนเท้าเต็มๆเลยครับ มาบูบเปิดเข้าในมาโจนาธานเข็มดียังเคลียร์ออกมาได้ มาฮาดี้ เก็บบอลแล้วย้อนคืนกลับมา นาซารี นาซารีมีสุปโชคไล่กวาดตรงนี้ยังเอาตัวรอดได้ มูซาวีให้มาตรงกลางอาฮาดี้แทงออกขวามามูซาวี มูซาวีโยกหนีสรักไข่ประโคน พาตัดเข้าไหนมาตรงนี้เบนจามินเดวิดดักบอลได้สวยนะครับแล้วเล่นเร็วมาที่สุพนัทเชื่อมมาแพทริกกุตัฟสันแพทริกให้มาช่องนี้สุพนัทโอ้โหหลุดลายกองหลังมาหลุดเดี่ยวมารอเป้าแบบนี้โอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับจากสุพนัทเหมือนตาโอ้ได้ลุ้นแฮตทริกเลยครับลูกนี้ครับ ต้องชมเกม counter attack ของทีมชาติไทยเลยครับ
Oh, the invitation was received with such a clever look.
โอ้ฟอร์มร้อนแรงจริงครับทาง ด้านสุพนัทเหมือนตาครับ
He had that defence in, in utter confusion. Second of the game,
บอลสวนกลับครับจากแพทริกกูตัฟสันครับดึงจังหวะแล้วแทงช่องนี้ครับหลุดเดี่ยวมารอเป้ากับผู้รักษาประตูแล้วยิงเสาไกลครับโอ้โหคมกริบเลยครับ อูนี่ครับความไวของสุพนัทครับวิ่งฉีกแนวรับของกองหลังครับแล้วมาได้จบ เป็นประตูตรงนี้ไปครับ สามประตูต่อศูนย์ครับทีมชาติไทยครับครึ่งเวลาแรกหนีห่างไปไกลมากครับ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
อาฮาดี ย้อนคืนกลับมา เล่นกันด้านอามิลี่
That's where he wants it.
ยกออกขวามามุสซาวี เก็บบอลได้ตรงนี้แล้วชนาทิพย์ตัดบอลได้แล้วตรงนี้ ฝากประตูกลางวีระเทพป้อมพันธ์
Spell the growing danger.
วีระเทพให้มา เบนจามินเดวิดไหลออกขวามา นิโคลัสมิเกลสัน ฝากประตูกลางเบนจามินเดวิด
He's found his man.
แทงออกซ้ายมาครับสุภโชคสารชาแล้วโยนให้แพทริก คุยตรงนี้โอ้โห ยัง โชว์ super save แล้วทางด้านแพทริกกุตับสั้นครับ บอลเปิดมาพื้นที่ว่างให้สุภโชคแล้วแพทริกได้ขวิดตรงนี้ผู้รักษาประตูก็ต้อง ทุบทิ้งออกไปก่อนแล้วครับ วีระเทพเปิดยัดมาโอ้โหยังมงเคลียร์ทิ้งออกมาได้ บอลของเอเรียสดอรอวนคืนกลับมา ชนาทิพย์สงกสินเชื่อมาเบนจามินเดวิส
Songkrasin.
ชนาทิพย์ให้มา สุพนัทตอกส้นให้เอเรียสดอรอแทงออกขวามามิเกลสันจะจ่ายยัดตรงนี้
Oh, well defended.
ติด
That had to be done.
ไม่ ได้แล้วครับแล้วเป็น ลูกเตะมุมของทีมชาติไทยอีกครั้ง วีระเทพเปิดมาสุพนัทจะขึ้นไม่ถึง สุภโชคยังเก็บบอลได้แล้วครับทางด้านกับซ้าย สุภโชค ย้อนให้มาเบนจามินเดวิสจะกดตรงนี้ยังมาเข้าทางสุภโชคสุภโชคเลี้ยงจี้มาเบนจามินเดวิสมีช่องแล้วซัดตรงนี้โอ้โหยัง super save โอ้โหไม่เข้าครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขัน ครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านทีมชาติไทยของเราครับโอ้โหโชว์เหนือครับ
He said it's
ขึ้นนำทีมชาติอัฟกานิสถานไปก่อนสามประตูต่อศูนย์ครับถ้าเพื่อนชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผม
no.
ด้วยครับเดี๋ยวไป
Will they really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
รับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้ เลยครับ
It's been an astonishing game, peppered with goals.
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้านอัฟกานิสถานชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Not Nearly up and running for the second half. Surely a foul.
ผู้ลดจังหวะนี้ ผู้ตัดสินให้เป็นชนาทิพย์เสียฟาวไปแหละครับ อาคาบี้ ไม่ผ่าน มาดียกออกซ้ายมายังเคลียร์ออกมาได้ครับแล้วซัดไก่ตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ
Tries to Oh, just lacked a decent finish.
คู่บอลยกให้ตรงนี้ครับแล้วโมงชงกลับเข้ามาได้ซัดไก่ครับโอ้โหวางเท้าไม่ดีไปเองครับ ปฏิวัติไหลออกซ้ายมาโจนาธานเข็มดี เล่นมาที่สัสรัก สัสรักวนย้อนกลับมาตั้งที่โจนาธาน ชนาทิพย์สงกสิน ให้มาเอเรียสดอระเล่นกับทางด้านพีระดล พีระดลยกขึ้นหน้ามาตรงนี้แล้วสุพนัทได้เติมสุพนัทพักพักแล้วเปิดยัดมาแพทริกกูตันซันได้ควิดตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้น่าเสียดายครับจังหวะนี้ครับของทางด้านแพทริกกูตัฟสันครับ เปิดมาแล้วได้ควิดจ่อๆแล้วครับ ไม่ตรงกรอบไปเองครับ
Be another change here.
อาบรีให้มา ไม่ผ่านนิโคลัสมิเกลสัน มิเกลสันให้แมทที่เบนจามินเนเวสไหลออกขวามาสุพนัท สุพนัทโอ้โหแล้วเทิร์นมาตรงนี้ ผู้ตัดสินให้ เป็นลูกได้ฟาวล์นะครับ พีระดลครับอยู่ที่ลูกตั้งเตะตรงนี้ยกเข้าในมาสุภโชคมง ให้มาที่ศาสนาแล้วหยอดเข้าในแพทริกได้ควิดตรงนี้โอ้โห สี่ประตูต่อศูนย์ครับแล้วได้ลุ้นแฮตทริกอีกคนแล้วครับทางด้านแพทริกกูตัฟสันครับ โอ้โหได้ลุ้นแฮตทริกสองคนเลยครับในเกมนี้
This is no problem. You just
บอลจากลูกฟรีคิกครับ เปลี่ยนมาทางด้านกาบซ้ายแล้วศาสลักเปิดไปที่จุดนัดพบแล้วได้ขึ้นควิดคนเดียวแบบนี้ครับ
you get it. There you go.
เป็นลูกสูตรเลยครับลูกนี้ครับเปิดเปลี่ยนแกนมาแล้วศาสลักโยนมาที่จุดนัดพบแล้วแพทริกขึ้นคนเดียวเลยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ครับทีมชาติไทยหนีห่างไปแล้วครับ
It's looking so easy, almost too easy here.
อาบารีไหลออกซ้ายมา มุสตาฟาอา ซาซอยครับเปิดยัดมาลึกมาถึงปฏิวัติ
Well, that's the first attempt Peter, we've seen at one of those breaking passes just to spread the play.
ปฏิวัติวางยาวมาเลยครับให้แพทริกกูตัฟสันมงชงกลับมา แพทริกให้มาที่สุพนัน สุพนัทเล่นมาที่สุภโชคสารชาติจับบอลแรกไม่ดีแล้วซัดไกลตรงนี้โอ้โห ห้าประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหลูกนี้ยิงอย่างสวยเลยครับทางด้านสุภโชคสารชาติครับนึกว่าจะไม่มีประตูในเกมนี้ครับ โอ้ได้กดสวยๆโชว์แฟนๆไปหนึ่งทีครับ ผู้ฟอร์มดุจริงๆครับ ผู้เล่นทีมชาติไทยแต่ละคนครับ รอบนี้เป็นสุพนัทครับแทงให้มาสุภโชคกดด้วยซ้ายครับโอ้โห แล้ววันนี้สุพนัทครับได้แอสซิสต์หลายลูกแล้วครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายครับ สุภโชคได้กดด้วยซ้ายตรงนี้ครับ เป็นลูก signature ของเจ้าตัวเลยครับ
Couple of changes then in quick succession.
แล้วนี่ ครับถอดสุภโชคออกไปพักครับ
All the best layoff,
แล้ว
that is the least he deserves.
ส่งทางด้านปรเมศอาจวิไลครับลงมาเล่นบ้างครับ
It's delivered in that regard, and I think the manager has probably just spotted now a little tiredness creeping in, and you know, if that's the case, then you know, he's doing the right thing. Case of men against boys.
บักลี่ ให้มา
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt
นาซารี
is who
กดย้อนกลับมาตั้งที่อัมลี่
is
นาซารีฝากยาวขึ้นหน้ามาสัสรักมงเข้าในมาชน รงค์
Ruffled a few feathers, but well dealt with.
ชนรงค์ เปลี่ยนแกนมาทางนั้นกลับขวาครับสุพนัทให้มาเบนจามินเดวิสแล้วมีแพทริกกุตสันพักพักแล้วปั่นตรงนี้ยังเบาเกินไปเลยครับผู้เหลืองได้ลุ้นแฮตทริกอยู่ครับแพทริกกุตสัน
Uh, his first touch to die for, and so working.
นาซารี ให้มาที่ อาริซอยฝากมาตรงกลาง แล้วเปลี่ยนมาทางด้านกลับซ้ายสุปนันพักพักแล้วให้มาเอเรียสดอรอ ฝากออกซ้ายมาเลยครับสัสรักไหประโคน ย้อนกลับมาตั้งที่บิวัต วางยาวขึ้นหน้ามา ไม่ถึงปรเมศ พีระดล ตัดบอลได้ให้มา สุพนัท
Well, no doubt someone is being given special treatment here.
สุพนัทเหมือน ตา สุพนัท ดึงดึงแล้วโอ้โหหลอกแทงมาตรงนี้แพทริกกุตสันได้ยิงตามน้ำตรงนี้โอ้โหหกประตูต่อศูนย์ครับแล้วจัดแฮตทริกกิโลในเกมนี้เลยครับทางด้านแพทริกกุตสันครับ
Yeah, having
เอาจนได้ครับ โอ้โห
Well, I think we've gone past humiliation now. This could be doing some real psychological damage. That was restored, and that everything
บอลจากสุพนัทอีกแล้วครับดึงจังหวะรอรอให้แพทริกพิงแล้วไหลมาที่จุดนัดพบยิงตามน้ำไปที่เสาไกลครับ โอ้คมกริบกับลูกนี้ครับ ต้องชมเซนส์บอลของสุพนัทด้วยครับที่วางไปที่จุดนัดพบตรงนี้ครับ
Could be another change here.
แล้วนี่ครับอาจารย์อิชิอิครับลองเกมรับแล้วครับถอดทางด้านเอเรียสตอรอครับออกไปพักครับแล้วส่งธีรพัฒน์ ลงมาเล่นแทนบ้างครับ
Well,
โอ้ฟอร์มร้อนแรงจริงครับทีมชาติไทยของเราครับ
Completely struggled.
ถล่มไปแล้วหกประตูต่อศูนย์ครับ
Sure they can gather themselves.
อาบา รีไหลออกขวามา
Out to the right.
มุซาวีเล่นมาตรงกลางแล้วซัดตรงนี้ไม่ผ่านโจนาธานเข็มดี
Shapes to shoot!
บอลมาเข้าทางปรเมศเสียบอลแล้วครับ มุซาวีกระชากหนีมาตรงนี้ไม่ผ่านชานรงค์
It's good distance on it.
เอาบอลขู่ขิกไปมาอาบารีซัดตรงนี้โอ้โหตีไข่แตกจงได้ครับ ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อหกครับทีมชาติไทยของเราไปเคลียร์บอลพลาดหน้าประตูตัวเองครับ
Just so calm under pressure.
โอ้เราเสียประตูจนได้ ครับ
Well, I think that defence there thought they were in good position.
อุตส่าห์จะ เก็บคลีนชีทสัก หน่อยครับทางด้าน
They had him where they wanted, yet somehow he's worked the scoring position when it didn't seem on.
ปฏิวัติครับ
It's really crafty business, that.
ปฏิวัติเสียคลีนชีทไปแล้วครับ นี่ครับไปเคลียร์บอลกันพลาดแล้วกดตรงดีครับโอ้โหหมดสิทธิ์เซฟเลยครับมัน จ่อๆเกินไปครับ อุ่นหนีมาได้สองคนแล้ว จังหวะ นี่ครับ โจนาธานเข็มดีไปเข้าพวดแล้วชินภัทรเข้ามาซ้อนไม่ทันแหละครับ ไล่ตีไข่แตกขึ้นมาครับหนึ่งประตูต่อ หก ครับ
Well, they have a goal, but it is surely too much to hope for a comeback.
ชินภัทร ไหลออกขวามา สุพนัน เล่นมาที่ สุพนัท
Dinks one in.
แล้วยกมาตรงนี้ เคลียร์ออกมาได้ครับ
Intervention was very necessary. And now they can launch a counter. Tries to switch the play.
บอลเปลี่ยนแกนมาทางด้านกาบขวาครับมุซาฟีให้มา
Good work on the right flank.
มุซาฟี
Now, what's next?
จะเปิดชานรงค์ยังดักไว้ได้โจนาธานเข็มดี
Davis.
ดักมาให้เบนจามินเดวิสไหลออกขวามา สุพนันบุรีรัตน์ย้อนคืนกลับมา โจนาธานเข็มดี เล่นกันทางด้านศาสรักษ์ไขประโคนเบนจามินเดวิส
Minutes left on the clock.
ประเมศอาจวิไลย
He goes long.
กให้แพทริกกุตับสั้นพัก
Oh, good take it
พักแล้วตรงนี้โอ้โหเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับ โอ้แล้วแพทริกกุตับสั้นครับ เหมาคนเดียวสี่
Just another effort to what has already been an incredible game.
ประตูเลยครับ โอ้วันนี้ฟอร์มเดือดจริงๆครับ ยิงเป็นเข้าเลยครับ
The goalkeeper, they have to get ruthless. Simply just doesn't play a part.
บอลของทาง ด้าน
Four in the game. He is the man.
ปรเมศครับหยอดมาให้แล้วโอ้โหเอาบอลลงเฉียบขาดมากครับแล้วซัดตรงนี้ครับ ต้องชมปรเมศด้วยครับหยอดให้ตรงนี้ หลุดทั้งแผงครับแล้ว ความเยือกเย็นของแพทริกกุตัฟสันครับ สี่ประตูครับในเกมเดียวครับของแพทริกกุตัฟสันครับ มุซาวี โอ้โหแล้วหนีชันนรงค์ได้
Wondering who wants it.
ให้มา นาซารี หนีเบนจามินเดวิสมาได้ฝากมาแล้วเล่นช่องมานี้โอ้โหบอลลึกมาถึงปฏิวัติคำไหม ปฏิวัติวางยาวออกขวามาครับสุพนัท ไหลมาเล่นกับทางด้านสุพนัทเหมือนตา
Down the right.
แพทริกวิ่งทำทางอีกแล้วครับฝากมาตรงกลางปรเมศปรเมศจะแทงออกขวาไม่ผ่าน ผู้เล่นแนวรับครับเล่นมาที่อาร์ดี้ไหลออกซ้ายมา
Chip through.
อลิซอยตรงนี้บอลหลุดออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของทีมชาติไทย
Time for a change in personnel.
Yeah, it's about time I think we saw some activity from the bench, but it's it's debatable as to what level of impact can be made from here. It's it's pretty late.
ชินภัทรไหลออกซ้ายมา สาระไข่ประโคน โยนาธานเล่นกับด้านชินภัทร แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับทีมชาติไทยของเราทำได้ครับ เปิดบ้านถล่มเอาชนะ
Your reflections then, Jim.
อัฟกานิสถานไปได้เจ็ดประตูต่อหนึ่ง
Yeah, totally organised, disciplined and professional here throughout.
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ครับ
They knew exactly what they were doing and can be assured.
ก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วง ท้ายคลิปวิดีโอครับยังไงก็ฝาก
With that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
เพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนแล้ว ก็สนับสนุน ด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ